Welcome back สู่ช่อง Channel minniemeyapa นะคะทุกคนบอกเลยว่า episode นี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะนี่จะพาทุกคนไปตามติดมินนี่ ห้า วันติดเลยว่าวิถีเซเลบหรือเซเลบนะคะมินนี่ใช้ชีวิตยังไงบ้างบอกเลยว่าทีนี้คือออกอีเวนต์แน่นๆ จุกๆนะคะ เดี๋ยวเก็บตกมาให้ดูทุกวันเลย แล้วเราก็จะมาเริ่มมาที่วันจันทร์เลย แต่ก่อนจะไปเจอกันที่วันจันทร์เนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้นี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไม่รอช้านะไปปลุกมินนี่ที่เตียงกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ makeup วันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ให้ดู วันนี้ก็คือจะมางานผิวผิวเกาหลีนะคะ เดี๋ยวมินนี่จะไปเปลี่ยนชุดค่ะ ก็หลังจากที่แต่งตัวเสร็จนะคะมินนี่ก็จะต้องลงมาทานวิตามินทุกเช้า บอกครั้งแรกเลยนะอันนี้ก็คือ astaxanthin นะก็เป็นที่ช่วยบำรุงผิว อันนี้ไบโอตินแก้ผมร่วงแล้วก็เล็บนะคะเพราะเป็นคนผมแบบร่วงหนักมาก แล้วก็อันนี้ B complex คือวิตามินสามตัวเนี้ยคือ work มาก ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นคอลลาเจนนะคะ เพราะว่ายิ่งเราอายุมากคอลลาเจนในร่างกายเราก็จะผลิตน้อยใช่ปะเราก็ต้องกิน อันนี้คือแบบ ไม่เคยบอกเลยนะ อันนี้ก็คือมาบอกให้ในช่อง YouTube เลย นี่นะคะใส่ลงไปแบบนี้ และความอร่อยของนี่คือกินกับยาคูคือเด็ดมาก อร่อยมากสูตรเนี้ยคอลลาเจนกับยาคู กินยาคูดีด้วยนะ ช่วยเรื่องแบบพวกกลิ่นตัวอะไรพวกเนี้ย มินนี่เป็นคนที่ไม่ใช้พวกดับกลิ่นกายยกเว้นน้ำหอมอะ่ะ เพราะว่ากินพวกนมเปรี้ยวเยอะนะคะ มันจะมีจุลินทรีย์สำหรับผู้หญิงเนี่ยก็จะพวกลดพวกกลิ่นเหงื่อด้วย อืม อร่อย fit check กันนิดนึงนะลีลาหลาย step ก่อนออกจากบ้านนะคะ อันนี้ก็กระเป๋าของ Jack Smooth นะคะ อันนี้ก็เป็นเดรสจาก by จินจุธาเดี๋ยวติดชื่อ ไอ จี ไว้ให้แล้ว Cartier Cartier นะคะ แหวนเพชร แล้วก็อันนี้มาทาร่าอันนี้คืออภินาราจิวเวลรี่นะคะ แล้วก็อันนี้ชาโตสตูดิโอใส่เป็นตานอสไปเลยจ้ะ ถ้าใส่ได้ครบทุกนิ้วก็คงใส่ แต่รองเท้า นี่คู่ไหนดีทุกคนจะสีฟ้าหรือว่าสีขาวดีแต่ว่าเป็นโปรเจก้าทั้งคู่เดี๋ยว ใส่สีขาวแทนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมินนี่ต้องรีบออกไปงานและรถติดมากๆเลยค่ะ
ป้ายยา Pearl Collagen Line จาก elemis นะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้ผิวเรามีความอิ่มฟูมากขึ้น แล้วก็ผิวเด้งมากขึ้นนะคะ ถึงแม้เราจะนอนดึกหรือว่าแต่งหน้าหนักก็ตามตัวนี้ก็จะช่วยได้ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากกับการเปิดตัว Friends of Brand นะคะ พี่กระเทยของเราพี่โบกี้ไลออน ถึงแม้พี่เขาจะออกงานเยอะออกอีเวนต์บ่อยแต่งหน้าหนักแถมมีเวลาพักผ่อนน้อยเพราะว่าต้องซ้อมร้องเพลงออกอีเวนต์ด้วยใช่ไหม แต่หน้าเขาก็ยังใสเสียงก็ยังใสอีกไม่รอช้านะเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงสวรรค์กันเลยค่ะ
ที่วาดไว้ด้วยกัน ฉันให้ฉันต้องฟัง จบไปแล้วนะคะกับอีเวนต์แรกของมินนี่นะคะ ก็คือ elemis ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัวไปกินข้าวกับแม่ก่อน ปกติแม่คืออยู่เชียงใหม่วันนี้คือลมอะไรหอบมาก็ไม่รู้มากรุงเทพนะคะ ก็โฉมหน้านะ ถ้าใครบอกทำหน้าเยอะให้ดูหน้าแม่นะว่าทำน้อยมากทำแค่จมูกนะคะ ไม่ต้องมาถามว่าทำศัลยกรรมอะไร คือหน้าแม่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แบบ original นะคะ แล้วก็นี่มินนี่ใครสวยกว่าโหวตทีคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนร้านโปรดก็คือบ้านไอซ์ค่ะ คนที่กินบลูเบอร์รี่ชีสพายเป็นของโปรดแต่ดูหุ่น ลุกดิ โอ้ หุ่นหุ่นดีมากอะ เธอ เมื่อไหร่ฉันจะหุ่นดีแบบแม่ฉันบ้างหือ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะแก้งานนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวดูซีรีส์แล้วก็นอนละ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานเหมือนกัน ที่มินนี่ใช้นะคะก็คือของ Real Barrier ค่ะทุกคนเป็นรุ่น Cica Climbing Mask ถูกและดีมากนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวอ่ะเราแข็งแรงมากขึ้นเป็นการปลอบประโลมผิว ราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเองค่ะหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะมินนี่ก็ต้องขอตัวไปแก้งานทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย Morning เช้าวันอังคารนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คืออาบน้ำแปรงฟันอะไรเรียบร้อยแล้วนะ จะมาป้ายยานิดนึง เริ่มจาก body lotion ก่อน อันนี้นะคะมินนี่ก็ใช้ของ Jergens ค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่น Deep Restoring นะคะ เป็น Extra Dry Skin นะคะ ก็คือคนที่ผิวแห้งมากๆ อย่างมินนี่นะ หมวดหมู่ oil บ้าง นี่นะคะก็คือเป็น Body Oil นะคะจากเซเว่นจริงๆใช้ coconut ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตัวนี้หลังจากที่สครับผิวเสร็จนะคะ แล้วก็ทา ต่อไปนะคะก็คือหาง่ายอันดับสองนะคะ นี่ก็คือ Boury ค่ะ ก็คือเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศส Dry Oil Perfume ที่มินนี่ใช้เนี่ยจะมีความเป็นแบบมิ้นมิ้นเย็นๆนิดนึงนะคะเนี่ย หาซื้อได้ที่เออเซ็นทรัลชิดลมนะคะ ไปลองดมกลิ่นกันได้นะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายนะคะ ไม่รู้ว่ามีขายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าชอบมากนะคะนี่ก็คือ number five นะคะ กลิ่นมันก็คือน้ำหอม number five เลย ใครที่หาซื้อได้หรือว่ามีแหล่งซื้อช่วยบอกด้วยเพราะจะไปกักตุนสต็อก โอเคนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องเกี่ยวกับ body oil แล้วก็ครีมของมี่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปแต่งหน้าทำผมแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บอกเลยว่าจะเป็นลุคที่แบบเล่นใหญ่จัดเต็มมากขอดมยาแป๊บนึง ต้องใช้เวลาแต่งหน้านิดนึง เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วกลับมาเจอกันนะคะ ทุกคนคะไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือมินนี่เองนะคะ วันนี้นะคะมินนี่ก็จะไปอีเวนต์นะคะที่เป็น H and M mugler แต่งหน้าจัดเต็มนิดนึงคือ แต่งมาก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะ อันนี้คือใครเนี่ย ไป finish look กันค่ะ Fit check fit check นะคะทุกคนลุคของนี้เป็นแบบนี้นะคะแล้วคือจะเป็นเดรสมาจาก Black Dog นะเทรนด์ที่กำลังมาเลยนะคะน้อง Moschino ใบจิ๋วนะคะ แต่ใบนี้นะคะ หายากมากๆ H and M collab กับ Moschino เมื่อประมาณแบบหลายปีมากๆแล้วนะคะ นี่ก็น้องจิ๋วๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งาน Mugler ค่ะ ก่อนจะไปร่วมงานนะคะ แวะมาเติมพลังนิดนึงตอนนี้ก็อยู่ที่ทองสมิธนะคะ ทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าโปรดของมินนี่นะคะ ตลอดไปที่รอคู่หูดูโอมานะคะ ก็คือพี่ชามนางกำลัง on the way อยู่เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันแล้วอยากให้ติดตามวันนี้ เพราะว่ายกแฟชั่นที่นิวยอร์กมาตั้งไว้ที่ไทยเลยมินนี่ก็ตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานค่ะ
H and M Mugler เนี่ยก็เป็น collaboration ที่สุดแห่งปีนะคะ เป็นคอนที่น่าตามมากๆ โดยเฉพาะสายที่เปิดล่างเปิดบนผ่าหน้าแหวกข้างแหวกหลังเนี่ยต้องไม่พลาดกับคอนนี้ เพราะว่าคอนเซปต์เขานะคะก็คือความงามที่ไร้ขีดจำกัด และที่สำคัญเนี่ยมาในราคาที่จับต้องได้ด้วย เพราะปกติแล้ว Mugler เนี่ยแบรนด์ที่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่พอมาเป็นทำกับ H and M เนี่ยเราก็สามารถจับต้องได้ แล้วเราก็สามารถซื้อได้หลายชุด เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องรอ F นะคะ วันที่เขาเป็น Official Launch ค่ะ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ H and M Mugler มาให้กันแบบจุใจกันเลยนะคะ แล้วก็ได้ดู performance โชว์ของมิลลีด้วยบอกเลยว่าแบบเฮ้ยสุดปังมาก แล้วก็เราก็ได้แบบถ่ายรูปคู่ด้วยคือจึ้งสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครเป็น เอฟ ซี Mugler คือต้องห้ามพลาดสองชิ้นนี้คือ Blackpink ก็ใส่ Dua Lipa ก็ใส่คือระดับตัวมัมทั้งนั้นนะคะ ที่ใส่แบรนด์ Mugler นะพอมา collab กับ H and M อ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ตอนเช้าเราก็ป้ายยา body lotion ไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาป้ายยา item ที่นี่บอกเลยว่าแบบเฮ้ยมันจำเป็นมากๆกับคนที่แต่งหน้าหนักๆคืออันนี้นะคะ Ocusoft นี่ตัวนี้อ่ะเนี่ยมันจะช่วยล้างเปลือกตาค่ะ คือลักษณะเขาจะเป็นเนื้อโฟมเดี๋ยวมินี่บีบให้ก่อนละกัน เป็นอย่างนี้ ถูบริเวณรอบดวงตานะคะ มันจะทำให้ดวงตาเราอ่ะคือสะอาดมากหมอตา เขาบอกว่ามินนี่เป็นบุกเยื่อตาอักเสบแบบเป็นรูเลย เพราะว่าเกิดจากว่ามาสคาร่ามันเข้าไปเกาะสะสมอะค่ะอันตรายมากๆ วันนี้ก็ขอตัวไปนอนโดยการป้ายยาโอคูซอฟนะคะ Good night นะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะว่ามินนี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เย้บ๊ายบาย Good night ค่ะ
คุณนะคะทุกคนวันนี้ก็คือเป็นวันเดียวในสัปดาห์ที่มินนี่จะได้พักนะ เดี๋ยวขอกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันระหว่างวันค่ะ
ทุกคนคือหลับไปอีกหนึ่งตื่นนะคะ ก็วันชิวๆก็คือกินกินนอนนอนแบบนี้แล้วก็นั่งทำงานแก้งานให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือทุกคอนเทนต์ที่เห็นใน ไอ จี ก็คือตั้งใจทำหมดนะคะ คุณลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาจ้างงานมาสนับสนุนได้นะคะ บอกเลยว่าทุกคอนเทนต์คือตั้งใจทำมากนะคะ ทุกคนคะถึงเวลาอาหารเย็นกับเชฟมินนี่แล้วนะคะ ก็วันไหนที่ว่างๆนะคะ มีเวลานี่ก็จะทำกับข้าวเอง เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว คือที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าคอนเทนต์นะ คือปกติก็ทำกับข้าวอยู่แล้ว วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ ก็จะมีต้มจืดค่ะ กะเพราหมู แล้วก็จะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ ก็จะเป็นเมนูประมาณนี้ อีกมุมหนึ่งของมินนี่นะไม่ใช่สวยอย่างเดียวก็มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนอยู่นะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้านะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะทำรอดไหมคะทุกคน ก็เดี๋ยวนี้มินนี่จะเริ่มจากการปรุงน้ำซุปด้วยการใส่เกลือแล้วก็พริกไทยก่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่คนอร์ไปกาดขาวลงไปเลย ก็รอแป๊บหนึ่งให้แบบผักมันยุบตัวลงนะ แล้วก็ให้มันคาเขาเรียกอุ้มน้ำซุปเข้าไปนะคะ เวลาเรากินผักมันจะได้หวานๆ ตามด้วยใส่เห็ดเข็มทองนะคะ ทุกคนนี่หย่อนเข้าไปเลย ระหว่างรอแกงจืดนะคะ มินนี่ก็จะทำผัดกะเพราหมูไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือนะต้องสู้นะ แต่ว่ารับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แล้วนะคะกะเพราของเรากลิ่นนี้คือหอมมาก ใส่ใบกะเพราไปเลย โอเคค่ะ ก็อย่างแรกนะมินนี่ก็คือจะใส่หมูกรอบลงไปก่อน จะคั่วเขาให้มันแบบมีความร้อนขึ้นมานิดเดียวนี่เลย กระเทียมลงไป นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วฝีมือมินนี่วันนี้นะคะ เป็นยังไงน่าทานไหมเอ่ย นี่ กินอิ่มนอนหลับนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามาโชว์ skill ทำอาหารให้ดูนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะ และเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีอีเวนต์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ วันพรุ่งนี้มินนี่จะไปอีเวนต์อะไร แล้วก็จะไปในลุคไหนค่ะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ เช้ามากเลย เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ Good night Morning เช้าวันพฤหัสค่ะทุกคน วันนี้ตื่นเช้ามากๆตั้งแต่แปดโมงนะคะ เพราะว่ามีนัดกับ h and m mugler ค่ะ แหกขี้ตาตื่นเพื่อมากดเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ปกติไม่ใช่คนตื่นเช้า ไม่ใช่คนขยันขนาดนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ขยันสุดๆนะคะ ก็ได้มานะคะประมาณหนึ่ง อันนี้คือผลประกอบการนะคะ นี่ค่ะ แต่น่าเศร้าคือกดไม่ครบ เพราะว่าน้องหมดนะคะ อันนี้ก็คือ สาม ชิ้นที่มินนี่ไม่ได้ และมินนี่อยากได้มาก ถ้าใครอยากปล่อยต่อก็คือสามารถส่งมอบมาให้ได้นะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งมาไว้ได้เลย คือพร้อม F สุดๆ สำหรับวันนี้นะคะมินนี่ก็จะไปอีเวนต์เหมือนกัน ก็จะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ลุควันนี้ก็คือจะเป็นลุคที่มีความแบบสบายๆหน่อย ไปแต่งหน้าแต่งตัวและเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ makeup ของวันนี้นะคะ ก็คือจะมีความเบาๆ soft ๆแต่ชุดยังไม่ใช่ชุดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมินนี่จะต้องไป full look นะคะ ตอนถึงงานก็จะมีการเปลี่ยนชุดอะไรเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเอา makeup มาฝากกันก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นแบบสายเกานิดนึง เพราะว่ายังไม่ได้รู้ว่าชุดที่จะไปใส่เนี่ยคือจะเป็นชุดไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเอาลุค play safe ไปก่อน เปลี่ยนลุคเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือลุคที่ทาง Mango นะคะ เป็นคน styling ให้ก็จะมีความเป็นแบบ mermaid นิดนึง ชุดสับแบบขัดใจแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็วันนี้นะคะ นี่ พี่มิวคนสวยนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือขอไปถ่ายรูปที่backdrop อะไรเพิ่มเติมก่อนนะคะ และเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ วันนี้ก็เจอตัวแม่นะคะ ไม่เคยมีคิวว่างเลย เพราะว่าละครจุกๆที่มาในลุคอะไร ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
จบแล้วนะคะอีเวนต์วันนี้นะคะกับ Mango ก็บอกเลยว่าแบบเจอตัวมัมตัวแม่หลายคนมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับ Mango เนี่ยก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าราคากลางๆ ที่สามารถจับต้องได้แต่ว่าเป็น high style นะว่าจะเป็นแฟชั่น streetwear ก็ได้มาอยู่ในถุงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้คือหิวข้าวมากๆรถก็คือติดสุดนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูก่อนนอนคืนนี้ว่าได้อะไรจาก Mango มาบ้างค่ะ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาปิดวันนะคะด้วยการ unpack ถุงนะคะว่าวันนี้ได้อะไรจาก Mango มาบ้างบอกเลยว่า สวยๆ ทั้งนั้นนะคะเพื่อเป็น guideline ให้เพื่อนๆได้ไปช้อปปิ้งกัน คือง่ายๆ อันนี้ก็คือเป็นกางเกงนะคะ สีขาวขายาวแบบนี้เลย ก็คือใส่สบายๆ เวลาแบบ อยากดูทางการหน่อย แล้วที่สำคัญคือผ้าเขาดีด้วยเขามาเป็นเซตกันนะคะ อันนี้ก็คือเวสค่ะ เป็นสีขาวเหมือนกัน แล้วก็นี่นะคะ ข้างๆเขาเนี่ยจะไม่ได้เก็บทรงเข้าจนเกินไป มันเลยทำให้ดูแบบ เฮ้ยดูชิคๆ ต่อไปนะคะชิ้นนี้ค่ะ น่ารักมากค่ะทุกคนเป็นแบบสายหวาน แล้วก็ลูกเล่นเขามีแบบเนี่ย มีเพชรเพชรตรงนี้ด้วย คือแบบใส่แล้วน่ารักมากๆนะคะ จะใส่กับกระโปรงยีนหรือจะใส่กับกางเกงยีนบอกเลยว่าแบบชิคสุดๆนะคะ อันนี้คือ earring นะคะ คือมินนี่ชอบที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
คือมันดูเป็นดอกไม้แบบดูไม่มีรูปแบบดีนะคะ มินนี่ก็เลยรับมานะคะ ลุควันนี้ที่มินนี่ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวติดรูปไว้ให้แล้วก็ลิงก์นะคะ เผื่อใครอยากไปหาตามกันบอกเลยว่าใส่แล้วสวยมาก แล้วทำให้ดูมีสรีระมากขึ้นดูมี curve มากขึ้นด้วย pattern การเล่นสีของเขานะคะ มันบอกเลยว่าใครใส่ก็คือสวยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็ลองไปช้อปปิ้งกันนะคะที่ Mango นะคะ เรียกว่าเป็น New Shop นะคะที่ Central World ค่ะ ก็คือช็อปใหญ่ช็อปจุใจกว่าเดิมนะคะ ก็ไปหาช้อปปิ้งกัน วันนี้ก็คือจะต้องขอตัวไปนอนปิด vlog good night แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ Good night Morning เช้าวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวกำลังจะลุกจากเตียงแล้ว เปื่อยมานานนะคะ เดี๋ยวก็จะไปแต่งหน้าทำผมเตรียมไปงานกันค่ะ ลุกเลย
Gadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi boo.
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ลุคที่ได้ก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นลุคหนังหนังรับวันศุกร์กับอีเวนต์ Givenchy นะคะ บอกเลยว่าที่งาน Givenchy มีเซอร์ไพรส์ด้วยทุกคนบอกเลยว่าทุกคนเห็นและต้องกรี๊ดเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อีเวนต์นะคะ
ก็เลยจะมาป้ายยาน้ำหอมยูนิเซ็กผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ก็หล่อนะคะ นั่นก็คือ Gentleman Society Eau de Parfum จาก Givenchy ค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นนี้นะคะ ให้ความ cool อบอุ่น เท่แบบนุ่มลึกนะคะ ความโอปป้านิดนึงนะคะ โดยพี่นนทนนท์เนี่ยก็มา represent กลิ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าให้ความอบอุ่นอิ่มใจมากๆ ยิ่งฟังพี่เขาร้องเพลงก็คือละลายไปเลยค่ะ เป็นแฟนคลับ number one นะคะ ก็ถือว่าแนะนำกลิ่นน้ำหอมสำหรับผู้ชายนะ เผื่อใครอยากหาของขวัญให้แฟนนะคะ ก็เลือก Givenchy ได้เลยไม่พลาดแน่นอน
ทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คอนเสิร์ตพี่นนทนนท์จากงาน Givenchy Beauty นะคะ สนุกไหมคะ บอกเลยว่าเก็บภาพบรรยากาศมาให้เรียกว่าสุด Exclusive มากๆ อันนี้นะคะก็คือครบจบหมดแล้วนะคะ ทั้ง ห้า วันในวิถีอินฟลูเอนเซอร์ของนี้หรือวิถีเซเลบหรือเซเลบนะคะ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกเลยค่ะ ก็เอามาให้ติดตามกันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ เพราะว่าตั้งใจทำมากๆละกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องขอปิดจบคลิปทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะที่ Instagram ของมินนี่นะคะ ก็คือจะเป็น Account หลักในการทำงานของมินนี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ก็มีคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย